กินแล้วเด้อบะหมี่ปูของแท้ปูล้วนโนหมู
ขอนี่ดิ ไอเนี่ยทิชชู่อะ
เฮ้ยบิวเยอะๆนะ
เฮ้ยคนเยอะนะทำไมในนั้นมีแต่แค่กูกับมึงวะ
มึงว่าตอนที่ได้กินข้าวอาหารแม่ครั้งแรกอร่อยจริงไหมเอาแบบไม่ติงไม่ไหว
ไม่อร่อยอะมา
ไม่ต้องกิน
ความรักที่เรารู้สึกว่าบริสุทธิ์ที่สุดคืออะไร
มันคือความรักที่เราไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน
แล้วเขาก็ไม่เคยได้อะไรอีกเลยค่ะ
แต่ก่อนเจ๊รักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ
ใช่แต่ตั้งแต่แจ้มีพี่ธนินแจ้รักตัวเองกันดีเลย
แต่เดี๋ยวนี้
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
กราบสวัสดีทุกท่านพบกับรายการ เช้านี้แม่ทำอะไรบอกเลยว่าเมนูวันนี้ปรุงปรังปังปรุงปังมากและเดี๋ยวเราจะมีเรื่องราวมาอัปเดตด้วยเพราะว่าน้องสาวของเราอยู่ที่ โรงพยาบาล โรงพยาบาลเพลงของใครวะแม่เคยฟังเพลงนี้ป่ะทันป่ะ
ใช่ไหม
โรงพยาบาลแล้วลองให้ต่ออะไรมาเยือนนะ
แม่ เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงสมัยแบบยุค 90 นะทุกคนโรงพยาบาล
มันนึกไม่ออก
เมนูวันนี้จับตาดูให้ดีโอ้โหไม่ธรรมดานะคะผมนี่เป็นครัวที่เราให้มาดูถึงไส้เลยนะว่าไม่ผสมหมูจริงๆก็คือมีกุ้งปูแป้งมันและ
อันนี้สาม
สามเกลอของแม่เพราะฉะนั้นเมนูในวันนี้ของเราก็คือส้มตำปลาร้า
ใช่ เกี๊ยว
มาไปตกลงกับตัวเองก่อน
กุ้งปู
เกี๊ยวกุ้งปู
มาใส่สามเกลอนะ
นี่ ใส่สามเกลอลงไปโอ้น่ากินโคตรเลยอ่ะ
มันจะหอม
สามเกลอ
มันจะหอม
สามเกลอเธอกับฉันสามเกลอนี่มีอะไรบ้างคะแม่
ก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยแค่นั้นเองตำ
แค่นี้เลยแล้วคลุกให้เข้ากัน
แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
อ่ะแล้วใส่ซีอิ๊วนะคะเข้าได้นะคะซีอิ๊วแล้วห้ามออกด้วย แล้วก็หมักลงไปแค่นี้เลยเหรอ
ยางน้ำตาล
ใส่น้ำตาลนี่โซนเครื่องปรุงของแม่นะคะใส่น้ำตาลลงไปแค่นี้เลย
ใช่
แค่นี้เราก็จะได้เกี๊ยวกุ้งอร่อยๆแล้วแล้วเราก็จะมีพวกหมี่ต่างๆอ่ะแผ่นเกี๊ยวนี่ซื้อจากไหน
แต่เกี๊ยวซื้อจากตลาดค่ะเดี๋ยวจะมาห่อ
ตลาดบางบอน แผ่นเกี๊ยว ดีมากแผ่นเกี๊ยวชื่อโมโห
เอามาห่อ
นุกฮะ
เดี๋ยวเอามาห่อ
อ๋อ
อะไร
คิดว่าไม่เล่นโม ใคร
เดี๋ยวเอามาห่อ
คิดว่าเขาพูดผิด แผ่นเกี๊ยวโมโห
มาห่อ
โมโหนึกว่าโมโหโมโหมาจากโมโหไงอ๋อนี่เราเป็นน้ำลวกเหรอคะน้ำเปล่าธรรมดา
ใส่น้ำมันลงไป
และนี่ มีผักอันนี้ด้วยกวางเรนเดียร์ด้วย
ใส่ผักใส่น้ำมันลงไปมันจะได้เงา
แม่ไม่แห่เลยอะ
แห่
กวางอะไร
กวางตุ้งเรนเดีย
จบแห่ ไปใส่ลงไปนะคะใส่ผักลงไป
โบชอบผักเยอะ
ที่สุดนี่น้ำซุปของแม่นะฟักอัดแน่นเต็มๆหมักเสร็จแล้วแล้วก็เอามาห่อแบบนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ใส่เข้าไปแค่นี้ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหมเดี๋ยวมันแตก
ใช่เพราะว่าแผ่นเกี๊ยวมันเล็ก
โอ้โหมันถุงทองเลยแม่
อ่า
แล้วก็วาง
เดี๋ยวเราเอาไปต้ม
นี่ทุกคนแค่นี้เลยต้มเหรอ
ต้มให้มันเมื่อกี้
อ๋อเป็นเกี๊ยวต้มเอาไปทอดก็อร่อยนะเนี่ย
ทอดก็อร่อย
ดูไส้ดิเพื่อนๆโอ้โหมันไม่ธรรมดานะเนี่ยดูเอาน้ำแตะสี่มุมเพื่อให้แป้งติดกัน
ปูกับกุ้ง ถ้าเป็นเกี๊ยวต้มอ่ะ ใช่ถ้าเป็นเกี๊ยวต้มอ่ะเราจะใส่ ได้เยอะแต่ถ้าเป็นเกี๊ยวทอดอ่ะแป้งเกี๊ยวมันจะ
แป้งเกี๊ยวมันจะติดเนาะ
<laughs> มันจะไหม้ก่อน
เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างสระว่ายน้ำอยู่นะคะทุกคนหลายจ็อบรับหลายจ็อบและการทำงานค่ะ
ใช่
แทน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  น้ำเดือดแล้วนะครับทำอะไรเอ่ย
ใส่เกี๊ยวลงไปค่ะ
ใส่เกี๊ยวลงไปนะครับผมโอ้โห มันสุดยอดเลย เรามีเกี๊ยวกรอบนะครับเพื่อนๆเป็นเกี๊ยวกรอบปูและเป็นเกี๊ยวกรอบปูกุ้งนะครับอันนี้ใช่ไหมผสมกัน่
เกี๊ยวปู ใช
โหน่ากินมากเลยอะตั้งชื่อเมนูนี้ว่าอะไรคะแม่เป็นคนทำก็ต้องชื่อว่าเกี๊ยวอลังการ
มันอลังการมากอะ อลังการงานสร้าง
เกี๊ยวกุ้งปูอลังการงานสร้าง เฮ้ย ทำอะไรกันแอบกิน
กินดิมันไม่ไหวจริง
ไม่ได้กินพร้อมกันพี่ไม่ได้ถ่าย
ไม่นี่ต้องชิมก่อน
พี่กินได้
นี่ไม่ได้ถ่ายกิน แต่เฮีย
ไม่แต่เฮียห้าม
เดี๋ยวเฮียชิม
มาก่อนที่เราจะทานข้าวเราขอทานบอนดี้เจลลี่ก่อนเพราะว่า ขอทานบอนดี้เจลลี่ก่อนนะ
อ๋อตอนนี้ตอนเช้าอยู่นี่เนาะ
รสราสเบอร์รี่โบจะแกเลย
กินไม่ได้
ก็ไม่ได้ให้กินนะคะให้ดู
อ๋อ โอ้ยอยากกินอ่ะ โอ้ ควายน่ารักตายอ่ะ
คลิปติดฟัน
เอาน้ำนะ
ก่อนจะว่าคนอื่นดูตัวเองด้วยค่ะโอ้โหเลิศ
เคยเห็นนี่ป่ะไอ้พวกแบบล่องอะล่อง
ลองฟักทองแตงไทยอะ
ไปพี่เอาออกให้หน่อย
จริงเหรอนี่คือการพิสูจน์รักแท้ป่ะ
ไม่แล้วผ้าที่สีเดียวออกอะ ผ้าเช็ดโต๊ะ
โทษนะมึงส่องแล้วเห็นมึงให้คนอื่นหยิบออกให้นี่คืออะไร
คือไม่มีมือไง
อีสกปรกก่อนอื่นนะเราไม่ได้กินผักและผลไม้ โอ้ยเหี้ยเดียว
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลย
มองกล้อง ก่อนอื่นช่วงนี้ไม่ได้กินผักและผลไม้นานทานผักและผลไม้13ชนิดก่อน อร่อยมากอันนี้เป็นวีแกนด้วยนะอันเนี้ย
วีแกนคืออะไร
วีแกนคือเจคือไม่มีเนื้อสัตว์ทุกคน10 แคลนะไปสั่งซื้อได้ช่วงนี้ก็คือช่วงวาเลนไทน์
อ้าวแล้วช่วงอื่นสั่งได้ไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้น box set ให้ช่วงวาเลนไทน์เรามี box set
มี box set ด้วยเหรอ
limited edition
แล้ว limited edition เป็น box set แบบไหน
ไหนลองพูดดิ limited edition
บอนดี้เจลลี่ limited edition
โอ้โหนี่คือน้ำอะไรอ่ะ
โอ้โหน้องน้ำบอนดี้เจลลี่10 บาท
ใช่ต้นทุน9 บาท 50 ตังค์
<laughs> ขายหมดได้ไม่ถึง100เลย
อันนี้เรื่องจริง การทำธุรกิจมันก็ต้องมีเรื่องผิดพลาดกันบ้าง ไม่ได้พูดเล่นนะ ต้นทุน9.50 บาทไม่รวมภาษีนะ หักไปก็คือไม่เหลืออะไรเลย นี่เรากินบอนนี่เจลลี่เสร็จแล้วนะคนอย่าลืมดื่มน้ำบอนนี่เจลลี่ อันนี้
อ่ะ
limited เฉพาะตู้กดบอนนี่เจลลี่เท่านั้นอันนี้ขายไม่เอากำไร
ใช่แล้ว ใช่แล้วพิเศษคืออะไรรู้ไหมช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ถ้าเกิดว่า
เพราะอะไร
อันนี้น้ำยังเปิดไม่ได้
ใคร กินน้ำบอนดี้เจล
เอาปิดปั๊มก่อน อันนี้ครับปิดปั๊มก่อนปั๊มลง
ถ้า ขายของไม่ดีอะให้โปรดให้รู้ไว้ว่าครอบครัวไม่เคย support อะไรกูเลย
โปรโมชั่นนี้คืออะไรรู้ไหมเมื่อคุณไปกิน ตู้
box set แถมน้ำ
เงียบ เมื่อคุณ
ใครสั่ง box set แถมน้ำดื่มบอนนี่เจลลี่ค่ะ
ไปที่ตู้กดบอนดี้เจลลี่นะคะคุณจะเจอขวดนี้ใช่ไหมคะให้คุณเซลฟี่แล้วโพสต์ลงอินสตาแกรมแล้วก็เช็คอินมาที่ตู้เจลลี่บอนดี้นะคะมีสิทธิ์ลุ้นรับทอง1 บาทอ่ะกูทำการตลาดให้มึงแล้วนะคะ
มึงกำไรกูยังไม่ได้เลยอันเนี้ย
ทองแดงกูพูดไม่จบค่ะ
อ๋อทองแดง อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนใครสนใจบอนนี่เจลลี่นะคะตามช่องทางนี้เลย
ไหนอะ
เวลาที่เรากินข้าวเว้ยแล้วอาหารแม่งน่ากินเราจะชอบทำอย่างเงี้ยตับก่อนอะ
ไม่ใช่เรามึง
กินแล้วเด้อบะหมี่ปูของแท้ปูล้วนโนหมู
อุ้ย มึงกินยังอ่ะ มึงกินยังคะบิว มึงกินเกี๊ยวยังคะ
บอกแล้วว่าอร่อย
เนี่ยเหรอ นี่คือทีเด็ดสามเกล
มันยังไม่มาเลย
เกี๊ยวสามเกล
มึงกินยังคะ
เกี๊ยวกุ้งปูสามเกล แม่ขอโค้กเลยขอโค้กก่อน
เฮ้ยบิวอย่าเยอะนะ คือนั่งปิดตู้เย็นยังจะเอาโค้กอีก
ขอโค้กก่อนไม่ไหว
โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้กินน่ะ
ต้องกินต้องน้ำอารมณ์
ทีไม่ปรุงเหรออย่าเปิดแบบวันนั้นอีกอะขี้เกียจเช็ด
เฮ้ยคนเยอะนะทำไมในนั้นมีแต่แค่กูกับมึงวะ
มึงว่าทองแม่หรือท่อนซุงวะน่ะ
เขาเอาไปยุบรวมกันบาร์บิวโ
บาสบิลโบ
อันนี้กี่บาทอะ
บ
ละ53 บาท
ซา53 บาท
สัก53 บาท
ก็คือไปบอกเขาว่าเอาซา53 บาทค่ะเขาก็บอกว่าซาห้าอะไรคะเอาซา53 บาทอ๋อโอเคอุ้ยมึงรู้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนกินก่อนอย่าเพิ่ง
ไม่เอาไม่เอาจะเล่า
เอารสชาติอาหารก่อนอ่ะ
รสชาติอาหารอร่อยจบเปล่า
ไม่แต่ว่าสามเกลอแม่คือมันถึงพริกถึงขิงเครื่องทุกอย่างเลยนะ
บิวปรุงไหมให้มาปรุงไหม
น้ำมันหมดยังอะแม่
ได้แม่ปรุงให้หน่อย
เออ
เอา
ไม่ต้องปรุงค่ะ
ไม่ต้องกินแบบต้มยำเว้ยเจ๊ชอบกินแบบต้มยำมันจะครบเครื่อง
ดูของโบค่ะ
ใช่
ขอนี่ดิ ไอเนี่ยทิชชู่อะ แม่ เขาเรียกว่า
เดี๋ยวนี้เรียกแม่กันหมดแล้วเดี๋ยวจะตบหัวคนละทีละที
<laughs> คนอื่นเขาอยากเป็นแม่คนนี้ไม่ชอบให้เรียกแม่
ก็เรียกอาม่าไอ
อาม่าจบ
อาม่า
โบเรียกอาม่า
ไม่ใช่
จบอาม่าเป็นอาม่าแล้ว
อาม่าอยู่ดี
ไม่อาม่า
อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่ เรียกคุณแม่กันปะ
ๆไม่เอาอาม่า
คุณแม่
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 อาม่า
คุณแม่ หอมมากค่ะคุณแม่
หอมอะไรล่ะ
แม่หอมสามเกลือคุณแม่
หอมกระทะนะ
อีก2 วันก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้ว
จริงจ้ะ
ปีนี้ซื้ออะไรให้โบ
ไม่บอกอ่ะ
เขาเป็น keyword 3 คำ
ไม่บอกอ่ะ
ยังคิดยังไม่รู้ค่ะ
keyword คือไม่บอกก็คือไม่รู้
เขา ยังไม่ได้คิดค่ะ
จริงเหรอเขายุ่งไงช่วยกันทำงาน
อย่าจับค่ะ ตบหัวค่ะ
ตบมือ
อร่อยมากเลยนุ่มนิ่ม
ไม่ถ้าเกิดว่าให้พูดอ่ะอย่างร้านอาหารบางร้านอ่ะเขาจะแบบเด่นแค่อุ๊ยร้านนี้เกี๊ยวปลาอร่อย
เฮ้ยร้านนี้หมูแดงอร่อยเฮ้ยร้านนี้ต้องกินหมูกรอบเฮ้ยร้านนี้ปรุงน้ำจิ้มอร่อยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนนี้พูดถูก
แต่ร้านเนี้ย
ร้านนี้แม่งอร่อยทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยแม่ หมูกรอบก็ไม่เหนียว หมูแดงก็นุ่ม เกี๊ยวทอดนี่โอ้โหโคตรกรอบ
ใช่พรีเมียม
อย่าให้ธนินพูด
ธนินรีวิวให้เลยสุธีกับธนินเอาอย่างงี้ไม่เคยกินข้าวแม่มาตั้งแต่เด็กตอนที่ได้กินข้าวอาหารแม่ครั้งแรกอร่อยจริงไหมเอาแบบไม่ติงไม่ไหว
อร่อยจริงนะ
ตอนที่สุธีกินอาหารแม่ครั้งแรกรู้สึกไงตอบตามความจริงห้ามโกรธ
ไม่มาโอ้
พะแนงหมูเข้มข้นมาก ไม่อร่อยนะมา
ไม่ต้องกิน
ใจแค่นี้ไม่โกรธนะแต่มึงไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน
เอาดีๆเอาเป็นไงเป็นไง
อร่อยฮะอร่อย
อร่อยเลยใช่ไหมมื้อแรกเมนูแรกที่กินของฝีมือแม่คืออะไร
ต้มจับจ่ายนะ
ต้มจับจ่าย
ถ้าอยู่กับแม่เยอะจะเป็นอย่างนี้กูว่า
จับจ่าย
จับจ่ายก็คือต้มจับจ่ายครับ
อร่อยมากเลยแม่
ดีมาก
อร่อยทุกอย่าง
เนี่ย
ทุกอย่างที่เป็นแม่
อ่ะเล่ามาว่าเมื่อวานคุณไปผ่าตัดมาคุณเป็นไงบ้าง
ไม่ได้เชิงผ่า คือตอนแรกอะนึกว่าเขาขูดอะจะไม่ได้จริงจังขนาดนี้ใช่ป่ะแล้วเขาพาเข้าห้องแบบผ่าตัดเลยมันก็ต้องไป
ขูดอย่างนี้เลยป่ะบอช้อนขูด
ไม่เห็น ก็ต้องไปขูดที่ห้องผ่าตัดใช่ป่ะเข้าไปถึงเขาวางยานอนหลับกับยาแก้ปวด
แล้วหลับจริงปะวะ
มึงรู้ป่ะกู Amazing มากอะเขาบอกกูว่าอะไรป่ะเขาเอากูขึ้นเตียงเว้ยแล้วเขาก็ถอดเสื้อกูเว้ยแล้วเขาก็เอาเนี่ยติดแล้วก็ใส่ออกซิเจนใช่ป่ะแล้วคราวเนี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนไข้หลับนะคะแล้วสักพักนึงกูรู้สึกว่ากูชาที่สมองเว้ยอยู่ดีมันเหมือนอะไรวิ่งขึ้นสมองมาชาไปหมดเลยแล้วกูก็ถามเขาว่า อันนี้สมองชามันปกติใช่ไหมคะเสร็จแล้วกูก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูก็หายไปเลยมึง
พยายามก็ตบหน้าปุ๊บฟังก่อนค่ะตื่นก่อนมาฟังก่อนค่ะ
แล้วกูไม่รู้เรื่องอะไรตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ทำไมต้องวางขนาดนั้นน่ะ ไม่ต้องวางเฉพาะที่สิทำตรงไหนก็วางตรงนั้น ก็หมาออกโบ
กูอยากโทรไปหาหมออะ วางตรงไหนก็ทางวางตรงนั้น
ไม่นั้นยาชานะ
ไม่คือม้าออกโบเขายังฉีดตรงที่ เขาไม่ได้ฉีดเขามายังเห็นเลยว่าเขาทำอะไรหมอ
มึงบอกแม่ใจเย็น
ยาชานะ
อันนี้ยาอะไร
มึงบอกแม่
ยาสลบ
อันนี้ก็สลบนะสลบครึ่งหนึ่งเลย
ขอมันผ่านไป ขอมันผ่านไป
มันสลบครึ่งเดียวครึ่งเนี้ย
เขาเรียกว่าชาหรือเปล่า
ชามา
แล้วพอสลบปุ๊บเขาก็ไปหยิบมีดหยิบอะไรมาเฉือนเฉือนเฉือน
ไม่เรารู้ป่ะว่ามันวาร์ปใหม่ทีคือกูอยู่ห้องพักฟื้นแล้วเว้ย
กูหลับได้ยังไงอะตอนกูหลับกูมันไม่ได้สลึมสลือหลับนะเว้ย
มึงเคยเป็นป่ะเวลามีเพื่อนเวลาเล่าอะไรคือกูก็ฟังอยู่นะแต่ชอบสะกิดอะ
ไม่กูชอบ
เกลียดเลยคนสะกิดเนี่ยเวลาชอบพูดมันแบบ เนี่ย
ไม่สะกิดอยู่นั่นน่ะมึง
เฮ้ย
กูฟังอยู่
ชอบสะกิดเป็นเหมือนกันมาก็มีเพื่อนคนหนึ่ง ชอบสะกิด
ชื่ออะไรสมศรี
ไม่ชื่อสุนีตัวเขาเองนั่นแหละสะกิดอยู่นั่นน่ะบิวบิวแล้วไงมึงจะจับกูทำไม
ไม่คือกูงงว่ายาเขาบอกยานอนหลับนะเขาไม่ได้บอกยาสลบนะแล้วกูว้าไม่ดีคือกูอยู่ห้องพักฟื้นอะ
มึงเก่งมาก
ไม่คือกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้ไงอะเสร็จหมดแล้วแล้วเขาใส่ผ้าอนามัยให้กูเองด้วย
เพราะว่ากูจะมีเลือดออกตลอดค่ะ
มึงใส่เขาใส่ผ้าไหมมึงเหรอ
คือกี่คนอะ5-6 คนอะในห้องอะ
เฉือนเลย
สุดอะ
มึงก็เล่าซะเห็นภาพเกิน
ไม่สุดจริง
ไม่ตอนออก
เฮ้ยแต่จะบอกว่าผู้หญิงทุกคนต้องไปตรวจนะเพราะว่ามึงตรวจมะเร็งปากมดลูกอะมึงไม่รู้นะถ้ามึงไม่ได้ตรวจใน
สรุปแล้วเป็นอะไรคะคุณโบ
ติ่งเนื้อแต่หมอเอาไปตรวจก่อน2 อาทิตย์ว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายแต่ 95% เป็นเนื้อดี
แล้วคนเป็นเยอะเขาบอกว่าถ้าไม่ไปเอาออกมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อย
ๆใช่ไงถ้าคนไม่มีความ
มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ถ้าคนไม่มีความ
คนหมาติดปากค่ะ
ไม่ใช่
ไม่
คนหมาติดปากค่ะ
ไม่เดี๋ยวมาจะไปฉีดมั่ง
มึงว่าพี่นินเขาหิวมาจากไหน
กูว่าหิวมาก
ข้าวเช้าไง
เล่นน้ำ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเหรอ
อุ้ยแม่กินอะไรอ่ะแม่
คอลลาเจนค่ะ
โอ้โห
มีผลไม้13 ชนิด
ไม่ใช่
อยู่อีกซองพูดไม่จบ
ใช่
แต่ผู้หญิงต้องไปตรวจกันนะ บางคนถามว่าต้องตรวจไงถึงเจอแค่ตรวจภายในพอค่ะอัลตราซาวด์เจอเลย
เขาจะบอก
มะเร็งมันมีมะเร็งอะไรบ้างวะ
ไปฉีด
ไม่งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามะเร็งมีมะเร็งอะไรอ่ะแม่รู้จักมะเร็งอะไรบ้างอ่ะไปที่แม่เริ่มที่แม่ก่อนแม่รู้จักมะเร็งอะไรบ้าง ไม่รู้จักมะเร็งอะไรบ้าง
ตีกูทำไมอ่ะ
เร็ว
จะได้รู้ว่าแต่ละคนมีความรู้เรื่องมะเร็งอะไรกันบ้าง
อะไรนะ
มีมะเร็งอะไรบ้าง
แล้วบิวคิดว่ามารู้อ่ะ
จบปะมึงเอาอะไรมาคิดว่าแม่เขาจะรู้
มะเร็งเต้านมอ่ะ
อ๋อ นึกว่าสายพันธุ์มะเร็ง
อ่ะมะเร็งเต้านม
มะเร็งตูดมะเร็ง
ตูดจบปะคือบางทีการเป็นมะเร็งตูดอะมันสำคัญนะมึง
มะเร็งอะไร
มะเร็งมดลูก
มะเร็งมดลูกไม่มีค่ะต้องมีปากด้วยค่ะ
ไม่จะบอกว่าเขาบอกว่าเซลล์มะเร็งคืออะไรนะที่วันนั้นบอกใจไปเซลล์
เขาบอกโอ้โห
กำแม่งติดจรวดว่ะ
บิวจัดที่เอาทำเช้านี้ใหม่ มันจะได้เข้า
เขาบอกว่าเวลาไปตรวจอะต้องตรวจนะเวลาสมมติว่าเห็นก้อนอะไรใช่ป่ะถ้ามันเป็นก้อนธรรมดามันจะไม่มีเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงแต่ถ้ามันเป็นมะเร็งอะมันจะมีเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยง
แล้วจะเป็นยังไง
ก็การมีเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงมันก็จะเจริญเติบโตไง
เจริญเลยมันเจริญ
ไม่
มันมีให้ดูหมดอะบิวไป insert ดู
insert ดูหรือเปล่ามึงเคย insert หรือเปล่าคะฮัลโหล
insert ดู insert ดู
insert นะคะคิดหน่อยค่ะ
บ้านเราพูดอะไรมีสาระไม่ได้นะเว้ย
กูว่าแต่ก่อนคนตัดเขาก็ประติดประต่อเรื่องนะตอนนี้เขาประติดประต่อ
แล้วเมื่อวานดูคลิปอะไรเจ๊เอาคลิปม้าลง
ดูคลิปอะไรอ่ะเมื่อวานดูคลิปอะไรแม่เมื่อวานดูคลิปอะไรแจ้วคลิปมาลง
มารู้ตัวเองปะ
ไม่เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
ไอคลิปนั้นนะใครที่ยังไม่ดูไปดูได้ใน Facebook นะคลิปที่สาธุไปทำบุญไปกับแม่ดูแล้ว
ขำกับตัวดีสอง
ตลกปะ
โคตร
มึงครั้งแรกที่กูเห็นอ่ะกูขำแบบ10 นาทีอ่ะไม่อีตัวบิวคือเฮียบอกว่าบิวเอาคลิปนี้ไปตัดให้หน่อยคือเรื่องเกิดจากว่าแม่ไปใส่บาตรแล้วแก
แล้วพารู้สึกไงวะ
แล้วเขาบอก
ยอมแกไม่ต้องรีบ
พ่อขำปะ
คือกูไปบ้านเฮียเสร็จปุ๊บ
เฮียมันบอกว่าบิวมีอยู่คลิปนึงเฮียแม่ให้เฮียถ่ายอ่ะบิวดูไหม แล้วบอกว่าคลิปอะไรวะบอกแม่ล้มบิวก็คิดว่าแม่ล้มปกติมันบอกว่า
มึงเคยเห็นขาชี้ฟ้าป่ะ ใส่บาตรแล้วขาชี้ฟ้า
ยังไม่ได้ดู
อ่ะดูก็ได้อ่ะดู
ดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
อ่ะ5 4 3 2ขึ้นไปพร้อมกันอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วเขาถือเก้าอี้เขาสุดที่รักเขาไปเองนะดู
เอาแล้วนะมาดันไงไม่รู้มาแล้ว
ขำอะไรค่ะ
เอาไปเสร็จแล้วจะนั่ง ต่อไป
อ่ะเตรียมตัวสาธุ รับพร กูนั่งตัดไปกูก็ขำ เอาแล้ว มึงนี่ดูดิพระอ่ะ ห้ามขำเหมือนเล่นเกมห้ามขำกับพระ
ขาชี้ฟ้า
พ่อแม่โอ๊ย
มึงใช่ป่ะถ้ากูเป็นคนที่ขับรถผ่านอ่ะ กูหานะ ไม่แล้วเฮียมันบิ้วว่าอะไรบ้างบอกว่าแล้วมึงแล้วดูป้าเดี๋ยวป้าบอกเอาขึ้นมาขึ้นมา มึงก็จะว่าคนกำลังรับพรกวดน้ำอ่ะ
แก๊งใส่บาตรวะ
แก๊งใส่บาตรแก
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกอ่ะ
อุ้ยนวดเอาดีแล้วโบจะให้อะไรสุธีปีนี้
ให้ไปแล้ว
ให้อะไร
Apple Watch
Apple Watch โอ้ยใส่เปย์
แล้วมีใครอยากให้อะไรแม่ก็ให้ได้นะ
วันวาเลนไทน์หมอมา
ให้ได้ไง
เขาให้แฟนกันค่ะ
ดอกไม้ก็ได้
ขอโทษนะคะคู่รักค่ะ
ไม่จำเป็นต้องรักขนาดนั้น
เบแล้วแฟนหมาจะให้อะไรโห
อย่าพ่อพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะโดนตบ
มึงไม่ได้พ่อพูดหรอกค่ะ
ใครอะอัครเดชอะใครอะ
ใครว่าอัครเดช
แฟนแม่ค่ะ กูเห็นชื่อลายอัครเดช
อย่าพูดนะอย่าพูด
เดี๋ยวดีอ่ะสาบานก่อน
แจ้งแม่เงากูตาย
อัครเดชโอ้โหส่ง mini heart ก่อนนอนค่ะฝันดีครับคุณสุนีค่ะ ฝันดีอัครเดชค่ะ
ไม่ออก
กล้าสาบานไหม
กล้าสาบานไหมว่าเรื่องนี้เรื่องจริงอ่ะ มายอมสาบานเลยว่าไม่มี
จุ๊บจุ๊บ
บอกว่าสาบานไหม มันไม่กล้าสาบานเห็นไหม
สาบานว่าขอให้โบไม่มีงานทำนะ เอาไหม เอาไหม เรื่องนี้ไม่พูดเล่น
สาบานว่าไม่มีคนคุย
ไม่มี
แม่ล่ะอัครเดชอะ
ใครวะกูยังไม่รู้จักเลย ไม่อะคเดชคือใคร มาจากไหน
ดาราดารา
อ๋อดารา
พี่นิน
คำใบ้
อยากรู้ของขวัญวันวาเลนไท
รู้ป่ะมันทำแบบเนี้ยจนเพื่อนที่งานก็แหมบี
น์ โอ้
อย่างเงี้ย
ย
ถามให้หน่อย
เจ็บเจ็บน้องเจ็บ
ถามให้หน่อย
เมย์เขาได้ยินแล้วแหละตอบไปเถอะค่ะ ฮะ
สพ
เซอร์ไพรส์
ซอพอ
ไม่ได้คำใบ้คำใบ้
อ่ะครัวคำใบ้นะคุกเข่า
กูถามพี่นินอย่าเลือก
คุกเข่าค่ะ
เร็วๆนี่
ทำผิดแล้วคุกเข่าขอโทษ
ไอ้ ใจ
ฮะ
เพื่อนๆกูทำได้ดีที่สุดเลย
เอางี้ขอหัวข้อหนึ่งความรักที่เรารู้สึกว่าบริสุทธิ์ที่สุดคืออะไร
บริสุทธิ์
ความรักในวัยเด็ก
อ่ะแม่
ก็รักพ่อรักแม่ไง
อ่ะคณินนะ
คือความรักที่เราไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน
แล้วเขาก็ไม่เคยได้อะไรอีกเลยค่ะ
ดูทีด้วยอ่ะ
เอาโบอ่ะ
เขาพูดไปแล้วเขาได้ยินบอก
มึงตอบว่าอะไรนะ
ตอบไปแล้วค่ะ
โบตอบว่าอะไร
ไม่บอกเดี๋ยวมันจะไปนำร่องให้เขาเดี๋ยวเขาจะตอบแบบ
อ่ะ
พูดเอง
ตอบ
ทุทีอ่ะตาทุที
แต่ผมอะ รักโบอะ รักโบอะ
กูไม่ได้รายการสื่อแล้วกูเป็นรายการอาหารเนาะแล้วบอกรักต่อหน้าแม่ด้วย
เขาไม่มีความคิดซับซ้อนอะแล้วเขากูบอกแล้วว่าอย่าไปถ้าเขาเอาคำตอบกูก่อนอะมันจะไปนำร่องให้เขาคิดอย่างอื่นเว้ยแต่พอไม่มีความคิดนำร่องอะเขาจะคิดจากใจเขาจริงๆก็ต้องรักแม่ก่อนความรักที่บริสุทธิ์คือมันมาจากแม่
แล้วมึงรักใคร
ไม่
แต่สุทีรักโบก่อน
สุธีคือเป็นมุมมืดอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้
ก็ต้องรักแม่ก่อนความรักที่บริสุทธิ์คือมันมาจากแม่
พูดว่ารักโบ
ก็รู้ว่าโบต้องตอบแบบนี้
รักพ่อแม่ครับ
เห็นป่ะพอกูตอบพ่อแม่สุธีก็ตอบพ่อแม่
เขาไม่มีความคิด
เขาไม่มีความคิดของตัวเอง
เป็นรักที่ยิ่งใหญ่
ไม่แล้วแจ้ยังไม่ตอบเลย
รักตัวเอง
เลิศ โอ้โหเลิศ
รักตัวเองใครก็รัก
มึงเคยเห็นซาวนี่ป่ะเพลงช่วยทำซาวเพลงบนหน้าพี่เนนหน่อยค่ะ
รักตัวเองรักตัวเอง จริงไหมรักตัวเองปะแต่ก่อนเจ๊รักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะ
ใช่แต่ตั้งแต่แจ้มีพี่ธนินแจ้รักตัวเองกันดีเลย
ถ้าอ่ะเอางี้วันวาเลนไทน์ปีนี้นะความรักของตัวเองเปรียบเหมือนอะไร
ใบไม้
เพราะอะไร
ใบไม้ยังผ่านไป
โอเคแม่
ฮะ
ความรักของแม่เปรียบเหมือนอะไร
รักพ่อรักแม่ไง
โอเคความรักตัวทีเปรียบเหมือนอะไร
เหมือนภูเขาอะ
ทำไม
เพราะมันยิ่งใหญ่
เออก็แค่
ยิ่งใหญ่จักรวาลเนาะ
ไม่เขาไม่มีความคิดของตัวเองมึงต้องตอบแบบเกี่ยวกับใบไม้เขาก็ไปภูเขาเลยอ่ะ อ่ะธนินอ่ะธนิน
อ่ะ
ของเขาจะเปรียบเหมือนอะไร
เป็นเหมือนบิว
ดีทำไม
แต่งสักที
แต่งสักทีแต่งสักทีแล้วแต่งสักที
Beautiful
แล้วพูดไม่จบ
ความรักคือสิ่งสวยงาม beautiful
สู้ช่วยด้วย
เออแจ้
ความรักของบิวเปรียบเหมือนอะไรรู้ไหม
รักมาบ้างไหม บิวรักม้ามั่งไหมอ่ะ
คือกูงงว่า
อ๋อคือแม่เขาปูมาสองรอบแล้วรักพ่อแม่พ่อแม่
ความรักที่เรารู้สึกว่าบริสุทธิ์ที่สุดคืออะไร
ก็รักพ่อรักแม่ไง
ความรักของแม่เปรียบเหมือนอะไร
รักพ่อรักแม่ไง รักม้าบ้างไหม
เขาคาดหวังให้ลูกสักคนหนึ่งอะตอบรักพ่อแม่
ไปอย่างงุ้นอย่าง
จะไป
เปรียบเหมือน
มา
ความรักของบิวเปรียบเหมือนความรักที่มีต่อพ่อแม่ จบ
มึงว่าเขาภูมิใจไหม
ไม่จริงใจ ไม่สรุปก็คือว่าความรักของทุกคนเหมือนกันหมด
รักตัวเองรักพ่อรักแม่รักแฟนรักครอบครัว
รักได้ทุกวัน
เอาอย่างงี้
เขาสรุปได้กว้างมาก
ไม่จำเป็นจะต้องมีความวันวาเลนไทน์นะ
อ่ะขอประโยค
คำคมเขาคำคม
ขอประโยคที่มีคำว่ารักมอบให้กับนาง
รักกันทุกวันนะ
อะไรก็ได้ที่มีคำว่ารักไม่เอากริยาเอาคำประโยคบิวไปก่อนนะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดสิ่งของ
แล้วก็ชอบแล้วก็ไม่ชอบ
รักชูรี่
ไปดิไปดิ
รักขโมย
รักแร้
รักผม
กูเคยได้ยินแต่ลูกผมมีรักผมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ดิแม่เอาแบบเป็นประโยคสิ่งของ
ใช้แล้วมีประโยชน์ เมื่อวานไม่ใช่ตัวนั้น
มึงมีแม่ตลกขนาดนี้เลยวะ
ต่อไปตาใจเอาละให้เขาแล้วกันรักผม
อะไร รักแม่ก็จบแล้ว กำลังใจ เหนื่อยชิบหาย
อ่ะรักแม่เอาใจแม่หน่อยรักแม่
หยุดเรื่องรักกันเองอะรักมารักแม่กันเถอะ
เป็นประโยค
แม่น้อยใจ
เอาเป็นประโยครักอะไร
มาม้าพวกเราอะรักแฟนมาที่หนึ่งอยู่แล้วมาก็รู้
โอ้ก็แค่นั้นแหละ รักบอนดี้เจลลี่ บอนดี้เจลลี่มีประโยชน์ไปสั่งกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ลายแอดสีส้มสีม่วงไปสั่งได้นะคะ
ลายสีเขียวมา
สีเขียวด้วยค่ะ
แม่รักแม่เหอะ
กูพูดเลยรักแม่เป็นรักอะไร
รักแร้
โบรักอะไร
รักแม่
พูดไปแล้ว
แล้วกูรักแม่เหมือนกันไม่ได้เหรอ
ไอ้ทุทีรักอะไร
รักพ่อรักแม่
แม่รักอะไร
รักบ้านหลังนี้
ไม่ใช่พูดคำว่ารักที่มันไม่ใช่ความหมายว่ารักอะรักอะเข้าใจปะ
สบู่รักอะ
เอาได้นะ
ความรู้ได้อะไรจากเราอะ
ได้ความรู้ไงว่าความรักไม่ได้มีความหมายเดียว
เออ
รักอะไร
อ่ะทุทีไปก่อนดีกว่าไอ้นี่
รักนี่
รักตัวเองก็พอ
ไม่ใช่ความหมายว่ารักไม่ใช่ความหมายว่ารักอะ
รักที่ไม่ใช่ความหมายว่า
รักโลก
อ่ะแม่รักอะไร
รักบอนดี้เจลลี่ ก็ไปลองทำกันดูนะคะเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวหมี่เกี๊ยว
ลองมาทำกันดูนะทุกคนนะเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวปูเกี๊ยวกุ้งหมูกรอบหมูแดงนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราอยากให้ทุกคนรักกัน และ
ลูกนะ อยากกินอะไรมามาก็ทำให้นะ ก็อยากกินอะไรก็ทำให้ไง
เหตุเกิดจากลูกรักแฟน
1 2 3
พวกเรารักคุณแม่ค่ะ
รักคุณแม่กันเยอะๆนะคะ ทุกคนเลยบอกทุกคนเลย
เขาต้องการแค่นี้แหละ ชีวิตเขาโอเคเอาปิดคลิปให้หน่อยอะให้ปิดคลิปเลย
ก็วันนี้ก็
เป็นวันแม่นะคะ
อิ่มหนำสำราญค่ะวันนี้ก็ทำกันไปทำตามกันได้นะคะเมนูหน้าจะมีอะไรกันอีกก็ติดตามชมได้ จากรายการเช้านี้แม่ทำอะไรนะคะลูกอยากกินอะไรแม่ทำให้
เขาพูดดีนะ
วันนี้ที่เราอาจจะยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์
อีก2 วันจะถึง
อีก2 วันจะถึงความรักครอบครัว
วาเลนไทน์ไง
ไม่มีไม่
มึงรู้ว่าที่กูนั่งเนี่ยกูหนีเขานะเว้ย
วันวาเลนไทน์เป็นแบบว่าเขาตั้งขึ้นมาแต่ว่าความรักของครอบครัวเรามีกันทุกวันกูจะร้องไห้ รักทุกวันไม่ใช่ว่าจะต้องมารักกันวันนั้น
ถ้าโบพูดว่าไปกอดแม่หน่อยแม่ร้องไห้แล้วถ้าสุดที่พูดว่าแม่มึง
รักลูกทุกคนนะคะ
รักลูกทุกคนค่ะไปก่อนแล้วค่ะ กูรำคาญอีสองคู่นี้มากๆเลยไปก่อนแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนนะคะไปก่อนแล้วค่ะ
บายเดี๋ยวทำไง
นี่เขาไม่ท่านี้
ดีกัน
นี่ท่านี้ชูสองนิ้วก่อนแล้วคว่ำลงอย่างนี้ ไป
ไป
มาเลยบิ๊ก